ทำไมต้องมีกงสุลอเมริกันที่เชียงใหม่นะคือหน่วยที่สำคัญที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลไทยคือหน่วย ดี เอ หน่วยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐอเมริกาทำไมอ่ะ ทำไมต้องหน่วย ดี เอ ด้วยทำไมเขาต้องมาปราบปรามยาเสพติดในฝั่งพม่าเพราะยาเสพต้นยาเสพติดมันอยู่ในฝั่งพม่า พอมีการส่งยาเสพติดเข้ามาเนี่ยมันก็จะส่งผ่านไปถึงมาเลเซียและเข้าสหรัฐอเมริกาในที่สุดจึงมีปัญหาผูกพันเกี่ยวข้องกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หน่วย ดี เอ จึงมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดมียุคหนึ่งบุชผู้พ่อผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สหรัฐก็มีนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดก็คือเล่นงานพม่าเป็นสำคัญ นะครับตอนนั้นก็มีเงินสนับสนุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนเจ้าที่ของไทย ตอนนั้นก็ปปสก็เป็นหน่วยย่อยๆอยู่ตอนหลังก็เป็นหน่วยงานใหญ่ขึ้นมานะเมื่อก่อนเป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับเป็นหน่วยเงินของตำรวจเมื่อตอนนั้นระยะแรกนะแล้วต่อมาก็มาตั้งตำรวจปปสเป็นกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook นะฮะรับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศนะ ที่มาวันนี้ก็คงจะมี ประเด็นที่น่าสนใจนะนะ ที่ปรากฏว่ามีการพูดถึง กงสุลสหรัฐ ประจำประเทศไทย นะฮะซึ่งอยู่ ประจำ จังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานกงสุลสหรัฐนะซึ่งอยู่ที่ถนนวิทยานนท์ตำบลช้างม้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ ปรากฏว่าเผอิญ เชียงใหม่บ้านผมไง บ้านผมผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะมีการวิพากษ์ไปต่างๆนานา มีคนมาถามผมเยอะมากนะ นะ ซึ่งปรากฏว่า เล่าให้ฟังประวัตินะประวัติเขาก่อนนะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้มันเป็นยังไงที่บอกว่าโอ้ยมีการสร้างใหญ่ขึ้นมาจะเป็นศูนย์กลางในการทำโน่นนี่นั่น ก่อการลงก่อการร้ายเกี่ยวข้องไปกดดันจงกดดันจีนมีคนถามผมเยอะ นะครับคือกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาจังหวัดเชียงใหม่เป็นหน่วยงานกงสุลเดี่ยวของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ นอกเขตกรุงเทพมหานคร และเป็นกงสุลที่ต่อก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และได้การยกฐานะเป็นกงสุลใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็มีเจ้าที่กงสุล ประจำการนะครับทั้งหน่วยที่สำคัญที่เรียกว่าหน่วย ดี เอ นะครับหรือหน่วย ปราบปรามยาเสพติด นะครับที่เวลาจะใช้ในการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ของสถานทูตและกงสุลแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับสถานกงสุลใหญ่ด้วย ในจังหวัดเชียงรายก็มีงานย่อยงานควบคุมโรคติดต่ออาสาสมัครนะครับจำนวน สิบสอง คนที่ทำงานในโครงการนี้ นะครับทางทั่วภาคเหนือซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการศึกษา นะครับขอบเขตการทำงานนะฮะกงสุลใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ครอบคลุม สิบห้า จังหวัด ได้แก่เชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนน่านเพชรบูรณ์พะเยาพิจิตร พิษณุโลกแพร่สุโขทัยตากและอุตรดิตถ์ก็ว่าภาคเหนือขึ้นมาเลย นะครับ ชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในภาคเหนือของไทยมีจำนวนหลายพันคนสถานกงสุลได้แนะนำให้พลเมืองสหรัฐที่พำนักในไทยตลอดที่ผู้มาเยือนในไทย นะฮะระยะยาวขึ้นทะเบียนไว้กับกงสุลนี้นะครับแล้วก็ชุมชนของอเมริกันในจังหวัดเชียงใหม่ก่อตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับซึ่งเป็นช่วงนั้นก็เป็นเรื่องของการสอนศาสนาสอนการแพทย์ นะครูอเมริกันได้ ริเริ่มก่อตั้งสถาบันทางการแพทย์การศึกษาในภาคเหนือปัจจุบันนะสถาบันเหล่านี้คือโรงพยาบาลแมคโคมิกผมก็เคยไปบ่อยนะ สถาบันแมคโคมิกเพื่อการฟื้นฟูเดิมคือ นิคมโรคเรื้อน นะครับโรงเรียนปรินซ์รอเยลวิทยาลัยโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยพายัพก็ของเขานะครับ ในการทูตอื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่มีสถานทูตนะครับมีกงสุลอื่นๆได้แก่กงสุลใหญ่ในจีนนะครับแล้วก็กงสุลใหญ่ในญี่ปุ่นกงสุลใหญ่ในอินเดียและมีเจ้าที่แต่งตั้งเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ของฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันแคนาดาออสเตรเลียฟิลิปปินส์แอฟริกาใต้ นะครับออสเตรเลียเปรูบังกลาเทศสวีเดนนะครับอิตาลี ส่วนกงสุลกิตติมศักดิ์ของเบลเยียมพำนักอยู่ในจังหวัดลำปาง นะครับภารกิจหลักนะฟังให้ดีนะภารกิจหลักนอกจาก ให้บริการแก่บุคคลสัญชาติอเมริกันแล้วก็พิจารณา อนุมัติวีซ่าชั่วคราวแล้วกงสุลใหญ่ในเชียงใหม่ยังดำเนินงานอื่นๆเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการศึกษาและวัฒนธรรม รวบรวม มือด้านสิ่งแวดล้อมความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมและความร่วมมือในด้านการปราบปรามการค้ามนุษย์รัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการส่งเสริมโครงการต่างๆของรัฐบาลไทยอย่างต่อเนื่องในการ ยุติการปลูกฝิ่น ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกฝิ่นหันไปปลูกพืชชนิดอื่นนะครับนอกจากนี้ สถานกงสุลใหญ่ยังติดตามสถานการณ์แนว ชายแดนไทยพม่า ซึ่ง นะครับรวมถึงความเป็นอยู่ของบุคคลพลัดถิ่นจากพม่ามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนและส่งเสริมให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐเช่นการสนับสนุนให้ ที่บริษัทนะครับ สัญชาติอเมริกันมีส่วนร่วมในภาคเศรษฐกิจเกี่ยวกับอนุภาพนะครับลุ่มแม่น้ำโขง อีกทั้งหน่วยทหารอากาศสหรัฐอเมริกานะครับยังเฝ้าติดตามการสั่นสะเทือนใต้พิภพเกี่ยวกับ กองทัพเรือของไทยอีกด้วยนะก็เป็นสิ่งที่ภารกิจของเขา คำถามแรกที่ผมถูกถาม ว่าเขาย้ายไปทำไมไปอยู่ใกล้ๆกับมอพายัพคือมอพายัพอ่ะก็คือของเขาอ่ะเป็นโบสถ์คริสต์อ่ะเป็นโรงเรียนคริสต์อ่ะว่าง่ายโรงพยาบาลแม่กอมิกก็ใช่ดาราก็ใช่มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วไม่ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำนั้นปีไหนนะที่ผมเรียนเขาทำตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยสิบแล้ว ทำมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วเขาทำมาตั้งแต่สมัย ยุคที่เชียงใหม่เริ่มผนึกเข้ามาแล้วก็มันเริ่มมีปัญหาชายแดนไทยพม่า นะครับทำไมเขาต้องมายุ่งอะไรกับเชียงใหม่เป็นหลักพูดง่ายๆมาตั้งอะไรไปเกี่ยวกับจีนหรือเปล่างานนี้ไม่เกี่ยวกับจีนนะเข้าใจไหมนะงานนี้ไม่เกี่ยวกับจีน นะเพราะมันใกล้กับจีนหรือเปล่าไม่ได้ใกล้กับจีนนะครับมันต้องมีการตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ใหญ่โตหรือไม่ เขาก็ต้องตั้งครับเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ได้มีฐานขีปนาวุธเป็นเครื่องสอดแนมไหมเออเดี๋ยวมันล้าสมัยเครื่องสอดแนมตอนนี้เขามีโดรนนะบิน ค้นหาได้แล้ว ทำไมก็ต้องย้ายออกจากตัวเมืองเชียงใหม่คือผมเล่าให้ฟังนะผมคนเชียงใหม่มาตั้งแต่กำเนิด นะครับแล้วก็เกิดอยู่นั่นเห็นกงสุลอเมริกันตั้งแต่ระยะแรกๆที่ผ่านมามันโดนวางระเบิดบ่อยกงสุลอเมริกัน นะหลังจากมีเรื่องตะวันออกกลางเนี่ยตำรวจจะไปควบคุมผมไปทำข่าวตั้งแต่เด็กๆแล้ว อายุสิบกว่าเนี่ยก็ไปทำข่าวกงสุลอเมริกันมาละมันมีเรื่องกับต่างชาติเดี๋ยวกงสุลอเมริกันจะโดนวางระเบิดละ ตุ่มตั้มตุ่มตั้มมีตำรวจไปคุ้มครองป้องกันมีเจ้าหน้าที่มาคุ้มกันบางทีก็ส่งทหารไปคุ้มกันกงสุลอเมริกันมาดูกลัวโดนระเบิดบ้านพัก มาโดยตลอดแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย ตรงบริเวณรอบๆกงสุลอเมริกันเนี่ยมันมีซอยเข้าได้มันซอยทะลุไปได้เมื่อก่อนเนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวลอยกระทงไปเที่ยวสงกรานต์ก็สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้เมื่อก่อนมันก็ขี่ไปนะ ตอนนี้มันขี่ไม่ได้ตอนหลังความปลอดภัยเพราะเขาไปมีปัญหากับตะวันออกกลางมีปัญหากับจีนเขาก็เลยเอาที่กั้นมากั้นบริเวณโดยรอบมันเป็นสี่เหลี่ยมเอาไปเอาก็เอาที่กั้นมากั้น แล้วก็ไปตกลงกับ ชาวบ้านบริเวณนั้น ปกติซอยมันทะลุได้แล้วเขากลัวโดนวางระเบิดเข้ามา ในนั้นนะมันแคบมันติดกับกู เจดีย์ขาวติดกับเทศบาลนครเชียงใหม่ติดกับดับเพลิง และที่สำคัญตอนหลังมันติดตลาดตลาดเฮตลาดเมืองใหม่ทะลุเข้ามามาถึงมาถึงกงสุลอเมริกัน แล้วตลาดเมืองใหม่มันก็มาในตลาดเช้ามันทะลุไปถึงกาด หลวงอะนะกาดว่าโลรถนู่นเลยตอนกลางคืน ทำให้กงสุลอเมริกันมีความปลอดภัยน้อยนะนี่คือประการแรก นี่คือความปลอดภัย นะครับที่สำคัญก็คือในกงสุลอเมริกันมันเป็นไม่มีบ้านพักเจ้าหน้าที่ พอไม่มีบ้านพักเจ้าที่เขาไปสร้างที่ใหม่ เขาก็ใช้ในการก่อสร้างอาคารมากกว่าทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วประมาณ เก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐและคราวนี้เขาจะทำพื้นที่ก็คือว่าเป็นพื้นที่กว้างหน่อยเข้าออกนอกเมือง นะครับการออกนอกเมืองก็ซื้อจากคนไทยนี่แหละไปสร้างพื้นที่ด้านด้านนอก หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐบางเห็นว่าประมาณนั้นนะครับก็ทำครั้งนี้เนี่ย นะครับเพื่อที่จะขยายแล้วก็มีบ้านพักมีที่อยู่มันมันพูดง่ายๆว่าเป็นอาณาจักรของเขาอะเป็นอาณาเขตของเขาซึ่งไทยก็ยินยอมอู้ใช้เวลาสร้างนานแล้วต้องไม่ใช่เพิ่งสร้างนะสร้างนานแล้วไม่ใช่สร้างวันสองวันสร้างมานานแล้วอยู่ใกล้ๆมหาลัยพายัพ นะครับ เพราะเขามองว่าเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็บริเวณวงแหวนรอบที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ไกลมากนักคือมันมีวงแหวนเชียงใหม่มีอยู่สามวงแหวนวงแหวนรอบหนึ่งวงแหวนรอบสองวงแหวนรอบสามอันนี้มันวงแหวนรอบรอบสองไอ้รอบหนึ่งนะครับมันก็ไม่ไกลมากนัก นะครับแต่มันมันมันไม่แออัด มันมีพื้นที่ที่ควรจะคือในนั้นน่ะที่ผ่านมาไม่มีที่จอดรถด้วยซ้ำกับกงสุลอเมริกันที่จอดรถไม่มีด้วยซ้ำไปนะต้องจอดรถไว้ข้างนอกแล้วก็เดินผ่านประตูเล็กๆเข้าไปแต่คราวนี้เขาจะวางกระบวนการไว้หมดทั้งครบทุกอย่าง นะครับแต่ที่เป็นห่วงกันและเข้าใจกันว่าจะเป็นที่สอดแนมจีนหรือเปล่านะ ก็อุปกรณ์ไปสอดแนมจีนไม่ต้องต้องสอดแนมเขามีไต้หวันนะในการสอดแนมใกล้กว่าเราเยอะ นะครับเขามีกงสุลในนั้นอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นและอย่างการต่อสู้ในรูปแบบปัจจุบันเขาใช้นิวมีเดียในการต่อสู้และการต่อสู้ปัจจุบันเขาใช้โดรนใช้เรือดำน้ำดำน้ำมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการต่อสู้ไปแล้วนะครับ ทำไมต้องมีกงสุลอเมริกันที่เชียงใหม่นะคือหน่วยที่สำคัญที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลไทยคือหน่วย ดี เอ หน่วยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐอเมริกาทำไมอ่ะ ทำไมต้องหน่วย ดี เอ ด้วยทำไมเขาต้องมาปราบปรามยาเสพติดในฝั่งพม่าเพราะยาเสพต้นยาเสพติดมันอยู่ในฝั่งพม่า พอมีการส่งยาเสพติดเข้ามาเนี่ยมันก็จะส่งผ่านไปถึงมาเลเซียและเข้าสหรัฐอเมริกาในที่สุดจึงมีปัญหาผูกพันเกี่ยวข้องกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หน่วย ดี เอ จึงมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดมียุคหนึ่งบุชผู้พ่อผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สหรัฐก็มีนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดก็คือเล่นงานพม่าเป็นสำคัญ นะครับตอนนั้นก็มีเงินสนับสนุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนเจ้าที่ของไทย ตอนนั้นก็ปปสก็เป็นหน่วยย่อยๆอยู่ตอนหลังก็เป็นหน่วยงานใหญ่ขึ้นมานะเมื่อก่อนเป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับเป็นหน่วยเงินของตำรวจเมื่อตอนนั้นระยะแรกนะแล้วต่อมาก็มาตั้งตำรวจปปสเป็นกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดขึ้นมาแล้วต่อมาก็มีการตั้งหน่วยปปสขึ้นมา ที่ผมทราบว่าผมทำข่าวมานานทำงานกับหน่วยปราบปรามยาเสพติดมาเยอะนะครับตั้งแต่เริ่มต้นไปกับทหารมาเยอะไปกับตำรวจตระเวนชายแดนมาเยอะบินไปทำการปราบปรามยาเสพติดสหรัฐเขาสนับสนุนผมเจอ หน่วย ดี เอ สายลับของสหรัฐอเมริกาหลายต่อหลายครั้งนะครับเพราะเวลาไปปราบปรามยาเสพติดนะจะมีหน่วย ดี เอ สายลับของสหรัฐอเมริกานั่งไปด้วยนะผมก็จะนั่งขึ้นฮอไปด้วยนะครับบินไปเราเป็นนักข่าวก็จะเห็นแต่เขาก็ห้ามนะอย่าให้ให้ถ่ายหน่วย ดี เอ ของเขานะครับเข้าไปเราจะเห็นพื้นที่บางทีก็ข้ามไปฝั่งพม่าด้วยซ้ำไปนะไปทลายโรงงานยาเสพติดไปตัดไล่ฝิ่นไปแล้วเราเราได้ไปตลอด พอเป็นนักข่าวชายแดนมาสมัยก่อนก็เลยรู้เรื่องเหล่านี้นะครับพอปัจจุบันเรื่องการย้ายเนี่ย มันไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญมันแออัดจริงๆฮะถ้าใครมาอยู่เชียงใหม่จะรู้ว่ามันแออัดจะเป็นศูนย์ข้อมูลใหญ่ในการ control ไหมมันไม่มีความจำเป็นต้องเป็นศูนย์ข้อมูลใหญ่เพราะอาณาเขตที่รับผิดชอบมันไปไม่ถึงนะอย่างที่เห็นนะนะที่เขารายงานเขารับผิดชอบอยู่แค่นั้นในขอบอาณาเขตแค่นั้นนะ นะครับแล้วมันจะเป็นใหญ่มโหฬารเท่าเมืองเชียงใหม่มันก็ไม่ใช่มันมีเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับเชียงใหม่ทั้งเมืองก็ไม่ถึงหนึ่งในพันหนึ่งในล้านไม่ถึงก็เป็นหนึ่งในล้านของเชียงใหม่มันเล็กไม่ใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าโอ้ยเขาลงทุนเยอะก็ทำเขาสร้างอาคารสร้างตึกเขาสร้างพื้นที่ของเขาอย่างมากสร้างหน่วยองค์กรของเขาเพราะมันมีหน่วยที่เกี่ยวข้องในหลายปัจจัย นะครับในภาคนี้และอิทธิพลโดยส่วนใหญ่ที่เขามีภารกิจหน้าที่โดยตรงเนี่ยเรื่องการสอนศาสนาเรื่องโรงเรียนนะโรงเรียนคริสต์ทั้งหลายเนี่ยอเมริกันเกี่ยวข้องหมด แต่ในกรุงเทพมหานครจะมีกงสุลใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญทำไมเขาต้องมาวางปักหลักที่นี่มันเกี่ยวข้องกับพม่าเกี่ยวข้องกับลาวเกี่ยวข้องกับเขมรเกี่ยวข้องกับพม่าลาวเนี่ยเป็นสำคัญเลยนะครับเพื่อที่จะมา control บริเวณนี้แล้วทำไมต้องมาตั้งในเขตไทยเป็นเขตพื้นที่ safe zone หรือปลอดภัย นะครับเล่าให้ฟังฮะว่าพอผมอยู่ที่นี่ผมรู้เรื่องนี้ค่อนข้างจะดีมากมีคนถามกับผมเยอะโอ้เป็นห่วงว่ามันจะยาวไปถึงจีนหรือเปล่าจะมีการเครื่องมือเล่นงานและต่อไปเชียงใหม่จะเป็นพื้นที่ประเทศไทยจะเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายมาจาก บิ๊กแดงนะไปจับมือกับทหารของสหรัฐอเมริกาผู้บัญชาการทหารบกหรือเปล่ามันคนละกรณีนะเรื่องบิ๊กแดงไปจับมือกับผู้บัญชาการทหารบกแล้วมีคนมาต่อต้านเนี่ยแล้วคิดว่าจะเอาไทยเป็นศูนย์กลางมันคนละเรื่องนะฮะ เรื่องนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทรัมป์นะฮะเขาต้องการที่จะยุเล่นงานจีนตามหลักชาตินิยมในมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First เปิดสงครามที่ชื่อว่า สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธขึ้นมาสงครามอาวุธเขาทำการซ้อมรบในทะเลจีนใต้ที่มาจับมือเนี่ย ก่อนที่จะมีการซ้อมรบเขาไปที่ไหนบ้าง ไปสิงคโปร์ไปญี่ปุ่นแล้วก็มาไทยก็เป็นที่มาของคณะ วี ไอ พี ที่ไม่กักโลกที่มีการจับมือกับเสแดงเนี่ยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ตอนเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับ เขาต้องการที่จะเอาคนของเขามาอยู่ในพื้นที่นี้มีจำนวนเรือรบมาอยู่ หนึ่งพัน มีสองกองเรือใหญ่แล้วก็มี หนึ่งหมื่นสองพัน นายเขามาเพื่ออะไรเขาต้องการเสบียง นะครับต้องการความร่วมมือแล้วก็มีการซ้อมรบเอาคนของเขาผลัดเปลี่ยนกำลังลงมาเพราะว่าอยู่ในเรือเนี่ยหลายวันเนี่ยหลายเดือนมันเครียด นะเพราะอะไรทำไมสหรัฐจึงส่งมาเพราะว่าการยั่วยุจีนการกดดันจีนมันมีผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก่อนการเลือกตั้ง ใครเป็นคนแนะนำทรัมป์ให้ทำแบบนี้ Republican Republican คือเมนใหญ่ของประธานาธิบดีคือพรรคของทรัมป์แนะนำว่าทำแบบนี้จะได้คะแนนนิยมดีขึ้นเขาก็เลยเร่งทำเล่นกันแบบเล่นฮ่องกงเล่นไต้หวันนั่นหมายความว่าเคสนี้ เรื่องผู้บัญชาการทหารบกกับที่สถานทูตอเมริกันที่เชียงใหม่มันเกี่ยวข้องกันไหมคนละเรื่องกันนะคนละเรื่องกันคนละพื้นที่คนละแอเรียกัน นะครับสิ่งเหล่านี้คือยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับทำไมรู้ดีนะบอกเอ้ยผมทำไมรู้ทุกเรื่องรู้ดีรู้มา ผมเรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองด้านนี้เลยทั้งตรีโทเอกเลยนะผมเรียนด้านนี้โดยตรงเลยนะฮะเรียนยุทธศาสตร์การเมืองโดยตรงเลยผมก็เลยพอมีความรู้ถามเรื่องยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนอกประเทศในประเทศเอเชียตะวันออกและเข้าในการเอาเรนปรับประเทศไทยสร้างทฤษฎีใหม่ผมเรียนด้านนี้โดยตรงเลยนะคนไทยก็ยังมีผมอยู่คนเดียวมั้งที่เรียนด้านนี้ใหม่ๆสมัยก่อนไปเรียนเพื่อนยังถามไปเรียนทำไมยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามาทำอะไรได้บ้างเนี่ยมาให้ความรู้เนี่ย ก็มาเล่าสู่กันฟังฮะสถานทูตอเมริกันก็เป็นเพียงสถานทูตที่เขามีการพัฒนาขึ้นมามีขอบเขตสำหรับดูแลในเรื่องของภาคเหนือเป็นสำคัญและปัจจัยสำคัญที่มาอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะแผ่อิทธิพลแล้วก็เข้าไปมีอิทธิพลในพม่ากับลาวเป็นสำคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย